สวัสดีค่ะ Yui in Lund จากประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ ก็มีโปรเจกต์ทำไส้กรอกอีสานกระเทียมป่านะคะ เราได้ไอเดียนี้มาจากพี่เพนแอดมินเพจบ้านดงไร่ตำบลนาข่าพากินไทยสวีเดนนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์สำหรับสูตรไส้กรอกอีสานไว้ให้นะคะ ก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะใช้อะไรบ้างนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนลดสัดส่วนนิดหน่อยนะคะ ให้เข้ากับสิ่งที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เริ่มจากกระเทียมป่านะคะ อันนี้ก็เก็บมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้ว ก็ใส่ถุงไว้ค่ะ ก็จะเหี่ยวลงไปบ้าง อันนี้ล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ มีพริกไทยดำ มีข้าวสวยที่ปล่อยไว้ให้เย็นแล้วนะคะ แล้วก็มีเป็นไส้หมูค่ะ ซึ่งหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะสำหรับทำไส้กรอก อันนี้เป็นเชือกสำหรับมัดค่ะ มัดไส้กรอกหรือมัดเวลาทำอาหารอะไรแบบนี้ค่ะ ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในมุมที่มีถุงขาย มีฟลอยด์มีอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะมีอันนี้วางอยู่ แล้วเราก็ซื้อหมูสับมาเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะมีไขมันประมาณ 23% ในสูตรที่พี่เพนได้เขียนไว้ในเพจนะคะ ก็จะมีใส่หมูติดมันด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ขอใส่ตรงนั้นแล้วกันนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ลดไขมันค่ะ เราก็คิดว่านี้เป็นหมูติดมัน ซึ่งมีประมาณ 23% ก็น่าจะโอเค เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ถ้าท่านใดอยากทำตามสูตรของพี่เขาเป๊ะๆนะคะ ซึ่งพี่บอกว่าอร่อยมาก พี่เขาก็เลยเขียนไว้ในเพจ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไส้กรอกอีสานของพี่เขาไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มโดยการหั่นกระเทียมป่าก่อนเลยนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมป่าตามชอบเลยนะคะ มาลองดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง แต่พี่เพนบอกว่าอร่อยมาก ปีนี้ก็เลยต้องหาเวลาทำนะคะ อยากชิม เราก็อยากทำไส้กรอกอีสานด้วยค่ะ เราคิดว่าน่าจะพอแล้วแหละค่ะ กับหมู1กิโลน่าจะสัก กระเทียมป่าน่าจะสักขีดหนึ่ง นี่หั่นแล้วเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ไส้หมูนะคะ อย่างที่บอกว่าหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ให้ดูชัดๆก่อน พี่เพนก็เขียนบอกมาว่าไส้หมูร้านฝรั่งเขาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาล้าง สัก 2-3 น้ำก็พอค่ะ เพื่อความเค็มออก ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ มีแบบเม็ดเกลือติดมาเต็มเลย เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมา ผสมส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็ในสูตรนี้ ไม่มีพริกไทยดำนะคะ เราจำผิดค่ะ พอมาเปิดสูตรดูอีกรอบนะคะ ไม่มีนะคะ ก็จะมีหมู มีไส้หมู มีกระเทียมป่า มีเกลือ แล้วก็ข้าวสวยเท่านั้นนะคะ ขอแก้ไขนิดนึง ก็จะมาใส่ส่วนผสมต่างๆกันนะคะ ก็มีเกลือค่ะ เราก็ลดสัดส่วนนะคะ เราใช้หมูแค่กิโลเดียว เราก็ใส่ข้าว อันนี้เราขอใส่ตามใจตัวเองนะคะ ชอบไส้กรอกที่มีข้าวเยอะๆ ประมาณ 2 ทัพพี เสร็จแล้วเราก็จะใส่ กระเทียมป่าทั้งหมดเลย สูตรพี่เขามีหมู มีเกลือ มีกระเทียม แล้วก็มีข้าวสวยเท่านี้ผสมส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้กลิ่นกระเทียมก็หอมฟุ้งเลย เดี๋ยวเราจะดูว่าพอผสมเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะ โอเค ก็ได้แล้วนะคะ พริกไทย กับรากผักชีใส่ ลงไปแล้วผสมอีกนิดนึง ก็ผสมให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเค ก็ได้แล้ว เดี๋ยวมากรอกกันค่ะ ก็ตรงนี้ก็คงใช้เวลามากเลยแหละ เราคิดว่า ก็กดๆลงไปนะคะ มันก็เริ่มลงไปแล้วนี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ มันเริ่มลงไปแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตไปนั่งกรอกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จค่ะ เราก็กรอกไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเราก็มามัดเป็นลูกค่ะ ได้ไส้กรอกที่แบบว่าใหญ่มากนะคะ เราพยายามมัดให้เป็นลูก เล็กๆแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ ไม่ง่ายเลยนะคะ แนะนำว่า ซื้อกินดีกว่า <laughs> แต่ว่าถ้าเป็น ไส้กรอก กระเทียมป่าก็ไม่แน่ว่าจะหาซื้อได้หรือเปล่านะคะ นี่คือการทำของเราในครั้งแรกนะคะ ส่วนใหญ่วิดีโอที่เราลงไปนั่นก็จะเป็นการทำครั้งแรกนะคะ ก็จะ กระท่อนกระแท่นนะคะ ขออภัยด้วย ก็ ใช้ หลายครั้งเหมือนกันค่ะกว่าจะคล่องมือ นี่เราตัดเชือกสั้นไปนะคะ ก็จะผูกยาก เชือกอันนี้มันเป็นคัตตอนนะคะ ดีมาก มันไม่ลื่นค่ะ เวลาเราดึง เวลาเราทำกับข้าวมือมันจะ เปียกจะเปื้อนจะมันเนาะ อันนี้มันก็ดีค่ะไม่ลื่น เสร็จแล้วค่ะหนึ่งแถวน้ำตาจะไหลนะคะ ได้กี่ลูก 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 โหลนึงพอดีค่ะ โอ้ย ไม่ง่ายนะคะ แล้วก็ต้องผึ่งไว้ให้แห้งหรือว่าทอดสดเลยก็ได้ค่ะ โอ้ยภูมิใจในตัวเองใน เส้นที่หนึ่ง ที่แรกยาวกว่านี้นะคะ แต่ว่ารูดไปรูดมาไส้ขาดค่ะ ก็เลยเหลือเท่านี้ โอเคค่ะ ก็ได้เป็นอันที่สองนะคะ โอเคค่ะ ก็ได้อีกเส้นหนึ่งแล้วนะคะ เส้นนี้ก็จะยาวหน่อย ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไส้กรอกใบกระเทียมป่าค่ะ ไส้กรอกอีสานนะคะ ใส่ใบกระเทียมป่าค่ะ ตอนนี้ก็เอามาผึ่งนะคะ ให้มันแห้ง ตามสูตรเขาบอกว่าก็ทอดหรืออบแบบสดๆได้เลยเนาะ แล้วก็หรือว่าจะเอาไปผึ่งให้มันแห้งก่อนนะคะ ใช้เครื่องเป่าลมร้อนค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็เป่ามาที่ไส้กรอก ก็เป่าให้มันแห้งนิดนึงค่ะ แล้วก็จะกลับด้วยนะคะ ลองดูค่ะว่าจะเป็นยังไง ทุกอย่างที่ทำไปในวิดีโอนี้ก็คือการทดลองนะคะ ครั้งแรก ไส้หมูแห้งแล้วนะคะ คิดว่าพอแล้วมั้ง ทำไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บใส่ถุงแล้วก็แช่แข็งไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยเอาออกมาย่างกิน เมื่อตอนนึกอยากนะคะ เดี๋ยวคิดว่าจะลองย่างกินสักอันหนึ่งนะคะ เอาอันนี้แล้วกันค่ะ อันเล็ก เดี๋ยวจะลองย่างดูนะคะ ตอนนี้มันก็แห้งแล้ว เป็นมื้อเย็นค่ะ ลองดู วิธีง่ายๆเลยนะคะ ก็ใส่เตาอบค่ะ แล้วก็ย่างเลยค่ะ หอมมากนะคะตอนนี้ พอย่างไปแล้วน้ำมันมันจะออกนะคะ เราไม่มีตะแกรงรอง เราก็ไม่อยากย่างในตะแกรงเนาะ ขี้เกียจล้าง <laughs> ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ออกมาเทน้ำมันออก แล้วก็รออีกนะคะ เดี๋ยวจะใช้แบบที่ไฟย่างค่ะ จะได้เหลืองสวยมาดูกัน เราคิดว่าโอเคแล้วล่ะเนาะ เหลืองสวยแล้ว แต่ว่าในวิดีโอทำไมออกแดงๆก็ไม่รู้นะคะ ก็คิดว่าพอแล้วค่ะ ทั้งสองด้านแล้วอะ เดี๋ยวจะไหม้ไปซะก่อนนะคะ อีกด้านหนึ่งเหลืองมากแล้วนี่ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ว่าจะใส่จานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาแบบนี้ค่ะ ดูน่ากินมาก เดี๋ยวจะลองชิมนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือหน้าตานะคะ มีอันหนึ่งทางขวามือที่ผ่าออกมาแล้วนะคะ ขออนุญาตชิม อร่อยค่ะ แอบหนักเกลือไปนิดนึง แต่ถ้ากินกับผักก็กำลังดีค่ะ อร่อยอร่อยสูตรพี่เขาอร่อย ถ้าถามว่ารสชาติกระเทียมป่าเป็นยังไงก็ มันตอนย่างนะคะ มันจะหอมกระเทียมป่ามาก ตอนนี้ถ้าถามถึงรสชาติก็ มันไม่ได้ออกรสชาติแบบที่เรากินผัดนะคะ มันก็จะมีหลายๆอย่างปนกัน แล้วก็ทำให้อร่อยกลมกล่อมทั้งหมด ถ้าใครอยากให้รสชาติกระเทียมป่าเยอะๆคงต้องใส่เยอะกว่านี้ค่ะ สัก2 ขีดเลยประมาณนี้ คือตอนนี้อร่อยมากนะคะ ชิมไปพูดไป <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอนำเสนอกระเทียมป่านะคะ ไส้กรอกอีสานกระเทียมป่า เพียงเท่านี้ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นสาระประโยชน์นะคะ เราแปะลิงก์สูตรโดยตรงของพี่เขาไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ จากยุ้ยอิลุนประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ